สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังสู่ผู้สู่คนนะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วง 9 โมงนะครับ วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับผม ก็หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนะครับ ก็ช่วงบ่ายโมงฮอด 2 ทุ่มนะครับ ก็จะตกแฮงๆ แน่ก็ช่วงบ่ายโมงฮอด 4 โมงแลงนะครับผม หลังจากนั้นก็ตกปล่อยๆ สลับปานกลางนะครับ จนฮอด 2 ทุ่มนะครับ ฮอดค่ำเลยนะครับเมื่อวานนี้ ก็ได้รับน้ำฝนเต็มที่นะครับผม สังเกตได้ว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับผม มันสำปะหลังจากที่ใบซีดเหลืองนะครับ แห้งเหี่ยวนะครับ เริ่มซื่นขึ้นมานะครับ ใบตั้งชันขึ้นมาแล้วนะครับ สีก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเพิ่นได้น้ำนะครับ เพิ่นจะซื่นไวนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็จะเห็นว่าจะแตกยอดขึ้นมานะครับ ถ้าเพิ่นได้น้ำฝนนะครับผม ก็ช่วงนั้นคิดว่าสิบ่รอดแล้วนะครับผม ก็ได้น้ำฝนมาซอยทันท่วงทีนะครับผม ก็ถือว่ารอดไปนะครับผม แต่ก็ตายไปหลายเติบนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 20% นะครับผม ของแปลงทั้งเบิดนะครับ ก็ยืนต้นตายแห้งเหี่ยวนะครับผม ต้นใดที่บ่สมบูรณ์ก็จะยืนต้นตายไปนะครับผม ก็ผมได้มาทำการซ่อมสามเรียบร้อยนะครับผม ก็เบิดท่อนพันธุ์ไปประมาณเกือบ 500 นะครับผม จาก 2,600 2,700 ต้นนะครับ ทั้งแปลงนะครับผม ก็ขณะนี้ก็เริ่มมีฝนรินๆ มานะครับ ปล่อยๆ ตกแน่เซาแน่นะครับ ก็คิดว่าสิตกต่อเนื่องอีกหลายมื้ออยู่นะครับ เพราะว่าเดือนนี้สิเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ